ปัญญาอ่อน
เหี้ยอะไรมึงไอ้ควายปัญญาอ่อน
ไม่มึงเป็นที่อะไร
ไม่ไม่ไม่
มึงอะไรมึงอะไรมึงไอ้สัตว์เป็ดเหี้ยอะไรมึง
ที่อะไร มึงดังดังแล้วมึงเก่าเหรอมึงดังแล้วมึงเก่าเหรอเฮ้ยน้อง
มันมันดังด้วยเหรอไอ้เนี่ย
เออมันดัง
แต่กูตบหัวทิ่มไอ้เหี้ยนี่
มึงดังแล้วมึงเก่าไอ้ควายคิดว่า
คนมั่วดำเหี้ยอะไรมึง
อย่าคิดว่ามึงใหญ่ด้วยถ้ามึงดังอ่ะไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยเนี่ยไว้นะครับดังแล้วเร็วนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่มัน
นะครับไอ้เหี้ยเนี่ยมันชื่อจริงนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ไอ้มาดัน
ไหนครับ
ไอ้เนี่ยไอ้โฟอยู่ไหนอะ
มันอยู่โรงเรียนไม่ใช่หรอ มันอยู่แถวไหนของมันอ่ะมันบอกผมอยู่โรงเรียน
ไม่
ฮัลโหลครับขอยืมขับออดี้หน่อยได้ไหม
มันหัวสีฟ้าฟ้า
ไม่เห็นมันจะขึ้นรถกูมาเลย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับผมขอลองขับไอเดียออดี้หน่อยได้ไหมฮัลโหลพี่ชายฮัลโหลครับผมขอลองขับออดี้หน่อยได้ไหมครับครับผมขอลองขับออดี้ได้ไหมครับพี่ชาย
พี่ชายที่อยู่บนรถเลขอะไรครับเลขเลขอะไรครับ
ฝากเอาไปเด็ดเอาดิซื้อมันเด็ดมาเยอะป่ะ
กูดูทรงขโมยกูละ
เลย top speed ก่อนเมื่อกี้หล่น
ใช่ครับ จะใช้รถแล้วครับ อืมแม่กูโดนขโมย ใช้รถแล้วครับพี่
ผมผมขอยืมก่อนได้ครับ
จะใช้รถแล้วครับ พี่ พี่กิงไอ้มาดัน
ไม่พี่
กูโดนขโมยรถ โรงเรียนกันเอง
มานะ ใช่หรอ
อืม
พี่จำได้ปะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวลองมาทานอยู่กับผมเนี่ย
ฮัลโหลกูอยากเอามันมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอามันเอาพี่ซีนพี่ซีนมันเอาพี่ เอาพี่เอาไปดิพี่เอาไปดิ
อันนี้โรงเรียนเหรอเอาเฮียปลดใหม่ไม่ได้
ขึ้นไปเล่นกับมันข้างบนดีกว่า
อันนี้โรงเรียนเหรอ
พี่พาราไดซ์พี่พาราไดซ์โดนแล้ว
สัตว์เฮียนะน้องกู เหี้ยแม่
เยอะมากไม่งเยอะมาก
เยอะมาก
ตอนนี้กูจะเอาไอ้เชี่ยที่มันขโมยรถกูเนี่ย
ว้ากูตาย
โอ้โห กูโมโห
ได้ bandage เยอะๆเลยว่ะอยากซื้อว่ะ ขาย bandage เยอะปะ
เป็นเหี้ยความไม่ได้
มาเลยพี่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี้ป่ะคนดู คนดูใช่คนนี้ป่ะ
ผมแจ้งใบนะ
ทีมเยอะจัดเลย
กลับเองซะ
มาอะไรจริงพี่กิงพี่ทีมมาเลย แม่งเต็มเลยแม่งเต็มพาราไดซ์เลย
มาไวพี่มาไว
ฮัลโหลแท่งอะไรอ่ะฮัลโหล
นะเอาข้างหลังมาก็ได้
กี่เหลือในควาย
คนนี้เขาทำนี่ คนนี้เขาฆ่า
เฮ้ยแล้วมึงฆ่าเพื่อพวกกันเองทำไมวะฮะชื่ออะไรอ่ะมึงชื่ออะไรอ่ะ
กูชื่อทีม
ฮะ
กูชื่อทีม
เอาไอทีมแล้วมึงแทงไหมอ่ะ
แล้วมึงขโมยรถกูทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครใครขโมยไอทีมมึงมั่วอีกแล้วมึงนี่โอ้ยเพื่อนเอ้ยไอทีมเพื่อนมึงทีมนั่นแหละไม่ไม่ไม่ไอ
ฮะมึงทำเหี้ยอะไร
จะไปแทงมันทำเพื่ออะไรทีมแล้วโรงเรียนเดียวกันแท้ๆแม่งเพื่อนกันแท้
ปัญญาอ่อนใบสัตว์
ๆมันนี่ทีมมึงมันนี่ทีม
มึงก็เป็นเหี้ยอะไร
คือมึงเป็นใครมึงใหญ่เหรอไอ้เหี้ยฮะมึงใหญ่เหรอมึงใหญ่เหรอใหญ่เหรอ
ไม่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 แล้วแล้วมึงแล้วเออไม่มันโรงเรียนเดียวกันแท้ๆมันเป็นที่อะไรมึง
ก็คือมึงใหญ่เหรอไอ้ควาย
เป็นไร
ทราบเสียง
เป็นไร
ไม่เสียงมึงแตกหนุ่มยาง
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เสียงมึงแตกหนุ่มยางไอ้
เหี้ยอะไรมึงไอเด็กน้อยไอ้สัตว์
เหี้ย เสียงยังเด็กน้อยอยู่เลยไอ้เหี้ย
เป็นไร
ไม่แล้วมึงจะไปแทงกันทำเหี้ยอะไรโรงเรียนเดียวกันไอ้สัตว์
มึงอย่าคิดว่ารู้จักมึงได้ควายเก่าไอ้เหี้ยอะไรคนดังได้เหี้ยเรือนชิบหายเลยมึงไอ้ควาย
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันดัง
ใช่เหรอ
รู้จักมันอยู่ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
ดูดูมันเป็นคำเดียวไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยยาอ่อน
ไอ้เหี้ยอะไรมึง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 ไอ้สัตว์เจ๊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 เหี้ยอะไรมึงเจ๊เหี้ยอะไรมึงเจ๊เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ฮะเหี้ยปัญญาอ่อนปะฮะมึงเอ๋อหรือเหี้ยอะไรมึง
ปัญญาอ่อน
อะไร
ฮะมึงเอ๋อเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายปัญญาอ่อน
ไม่มึงเป็นเหี้ยอะไร
ไม่ไม่ไม่มึงเป็น
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์เป็ดเหี้ยอะไรมึง
มึงดังมึงดังแล้วมึงเก่าเหรอมึงดังแล้วมึงเก่าเหรอเฮ้ยน้อง
มันมันดังด้วยเหรอไอ้เนี่ย
เออมันดัง
แต่กูตบหัวทิ่มไอ้เหี้ยดิ
มึงดังแล้วมึงเก่าไอ้ควายคิดว่า
แทงคนมั่วดำเหี้ยอะไรมึง
อย่าคิดว่ามึงใหญ่ด้วยถ้ามึงดังอ่ะไอ้เหี้ย
ตรงไหนพาราไดซ์ใช่ไหม
มึงมึงไปแทงคนมั่วดำเหี้ยอะไร
เหี้ยทำเหี้ยอะไรมึง
ไอ้สัตว์
คนดังเล่นดีๆก็เป็นนะครับ แต่มึงอ่ะเลื้อนไอ้เหี้ยเขาอุตส่าห์ปั้นมึงมึงควายปะไอ้สัส
เป็นไรมึงเป็นไรเนี่ย
มึงอะมึงอะเป็นอะไรมึงอะเป็นกูกำลังสอนเด็กอย่างมึงอยู่ไง
แม่ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วโรงเรียนก็โรงเรียนเดียวกันมึงจะแทงทำเพื่อไอ้เหี้ยมึงมึนอะไรของ
ฮัลโหลครับดูไอ้เหี้ยเนี่ยไว้นะครับ ดังเร็วๆนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่มัน
นะครับไอ้เหี้ยเนี่ย
มายับ มา
มันชื่อ
ยับหน่อย
นะครับไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะมาแฉมันด้วย
ติดคูลดาวน์เนี่ย หัวเป็ด
ไม่ผมไอหัวเป็ดไม่ติดครับ
มายับน้องบานมายับหอยมายับหอย
ติดโคดาวแทงเพื่อนตัวเองตายไอ้เหี้ยเพื่อนตัวเองเพิ่งเกิดไอ้สัตว์
เออมึงจะแทงทำเหี้ยอะไรฮะ
ไม่ดูไว้นะครับ
จอมันลงก็อีโมดเลยเบสบอล
จำที่หน้าไว้จำที่หน้าไว้หน้ามันไว้
เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงตายแท้ๆเนี่ยมาฆ่าเฉยเลยเนี่ยโคตร
ตาม
จำหน้ามันไว้จำหน้าไว้
แต่อย่าแทงผมนะ
เออ
โคตรมึนอ่ะ
ไอ้ควายกูขโมยมันก็ตามสตอรี่จะไม่ต้องดักเกิดได้วะเฮ้ย
เออมึงจะทำเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์แล้วตอนแรกตอนแรกอย่างสดเลยไม่ใช่นะ
ไม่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 คือคือคุณดังผมไม่ว่า
แป๊บนึงพี่ก็เราไปรับพี่ก็เราไปรับ
ไม่ชอบเว้ย
อยู่พาราไดซ์
มัน
ได้ครับ
ฮัลโหลผมถามหน่อย ผมมึงตายแล้วมาฆ่าผมทำไมฮัลโหล
ขอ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 คุยดีๆ คุณจะมา
คือเซิร์ฟส่วนรวมนะครับ คุณคุณจะมาแบบไม่ได้นะเว้ยคุณ
มึงพูดอะมึงพูดจบไปมึงพูดจบไป
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึง
ไม่พูดครับไม่จะพูดแล้ว
ผมก็ถาม คุณมาฆ่าผมทำไม
ไม่ก็คุณจะรับกันน่ะคุณมาด้วยกันน่ะ
อ๋ออะไรผมเพิ่งตายอ่ะ
เขาเพิ่งเกิดไหมล่ะ
เขาดันเรา
คุณก็รอดิถ้าคุณอยากมาคุณก็รอดิ
ก็ไม่มี
คุณดาวรู้จักไหม
ไม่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 
รู้จักไหม
คือคือคุณรู้จักเขาว่าครูดาวไหมคุณ
รู้จักไหมครับ
แล้วคุณดาวผม
ก็รอผมดิ
ไม่ได้คุณดาวผมนี่
ทำอะไรอยู่วะ
ผมเพิ่งตายครับมันเพิ่งตาย
อ๋อ ก็เห็นผมนอนตายไม่เห็น
บูเขาดันพี่บูเขาดัน
บอดหรือยังไง
พี่ปิดหลังได้
ไม่คือคุณฟังผมนะเว้ยแบบ
อย่างเยอะเลย
คือแบบคนมีมารยาทกันบ้างเว้ยคุณ
ใช่ครับ
ผมผมไม่ว่าเลยเว้ยถ้าแบบถ้าผมแบบเกิดแล้วก็เกิดสิบห้านาทีแล้วคุณมาแทงอ่ะแต่นี่เขาเพิ่งเกิดด้วยไง
ซื้อมาซื้อมา
ใจเย็นมาดัน
รอรอดักผมรอดักอนิเมะอยู่ไงมาก็จะอนิเมะเลยอะ
ของผมมาก
มาโฮมจริง
บอกพี่ถอดสูตรดิ เอฟ ห้า ไม่ผมผมไม่สนละว่าคุณใหญ่มาจากไหนอ่ะแต่คุณเล่นตามกฎหน่อยครับผมคุณทีม
แต่เดี๋ยวว่าหมด
รอครบสิบห้านาทีคุณแทงผมผมไม่ว่าเลย แต่นี้คุณยังไม่ครบไงผมไม่โอเคไง
แล้วประเด็นคือโรงเรียนก็โรงเรียนเดียวกัน
มันก็โรงเรียนเดียวกันครับ
ไม่อย่าใช้คำว่าโรงเรียนเดียวกันเลยเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ให้เกียรติผมเลยอ่ะไอ้ปะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
นะครับเขาบอกเลยนะครับ ว่าผมขอยืมรถมาขับเขาบอกอ๋อเออเออครับ ผมก็
ไม่มีเสียง
ก็คุณให้ไงครับเขามาแทงมาแทงพี่ชายผมครับ
ใครไปแทงอ่ะ
ที่นี่ไงครับคุณทีมอะไรนี่ไง
ผมนอนตายอยู่นะผมเพิ่งเกิดแล้วขับมาอีโมผมเลย
อ๋อ ขอเขาแบบว่าติด cooldown ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อันนี้ผมเพิ่งตายผมต้องมานอนตายมันเสียเวลาครับ
ไม่เขาขอโทษไปหรือยังอ่ะ
ไม่ขอโทษครับเขามากล่าวใส่ด้วย
เขาเถียงอย่างเดียวเลย
ไม่ผมบอกก่อนนะ คุณใหญ่จากไหนผมไม่รู้แต่ที่ผมแบบผมผมไม่คิดจะมาใหญ่หรอกผมคิดจะมาเหนือหรอกแค่แบบเล่นดีๆของผมนะเว้ยผมไม่ได้ขโมยแบบผมก็ขอยืมดีๆนะครับคุณจะมาเก่าอะไรมันไม่ถูก
แล้วคุณ
ใหญ่มาจากไหน
ตึงทำไมอ่ะคุณจะตึงใส่ทำไมอ่ะ
ตึงใส่ทำไมอ่ะฮัลโหล
พูดอยู่คนเดียว
พูดอะไรก็ผมบอกรู้จักคำว่าครูดาวไหมเขาว่าอะไรอะไรอะไรของเขาอะ
ไม่ คุณพูดอยู่คนเดียวนะเอา
อ๋อแล้วคุณไม่พูดเมื่อกี้อะที่
ตอนคุณไม่อยู่อะตอนตอนตอนคนยังไม่มาเมื่อกี้คุณยังพูดอยู่เลย
เนี่ยเขาเขามาแล้วเนี่ยคุณก็พูดให้เขาฟังดิที่คุณพูด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่กซีนมาแล้วพี่กซีนมาแล้ว
แต่ ตอนนี้คุณพูดอยู่คนเดียว
พี่อย่าอย่าเพิ่งเข้ามานะโดนโดนเขาดัก
พูดดิ พูดดิครับเปิดโอกาส
เอา
ไม่ไม่
ไม่นี่คือผมถามนะผมถามคุณแทงผมทำไม
อ่ะตอบดิครับเปิดโอกาสให้พูด
ผมผมเพิ่งตาย
พี่น่าจะเข้าไปข้างหลังอ่ะเขาว่า
คุณก็เล่ามา
ไอ้สีน้ำตาลเขาดักกับพี่ พี่กิ่ง
คุณเล่ามาคุณเล่ามา
เอามาเล่ามา
ผมต้องเล่าให้ใครฟังอ่ะผมเล่าเล่าให้ใครฟังครับ
ก็เนี่ยเราเนี่ยฟังกันหมดเลย
นะครับด้านหลังเนี่ยรอด้านหลังฟังเดี๋ยว
ก็ข้างหลังฟังเนี่ยครับเขามาฟังกันหมดเลยเนี่ย
พวกโรงเรียนเดียวกันนะครับพวกประธาน
กูขึ้นมา
ผมอยู่โคราชเนี่ย
รอดดีครับ
ฮัลโหล
ว่าไงครับ
เล่าเล่าสิครับ
เอาดีครับ
เล่าว่าอะไรครับ
อ๋อผมถามว่าคุณฆ่าผมทำไม
แล้วผมถามว่าคุณขโมยรถผมทำไม
ผม
พี่เข้ามาได้นะ
ไม่ไม่
ผมขอยืม
คุณใช้คำว่าคุณขอยืม
คือเข้ามาได้นะพี่ผมอยู่โกดังในสุดเลยครับ
ใช้คุณน่าขับหนี
ไม่แล้วผมบอกยังว่า
มันจะมีน้ำตาลนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะ
บอกว่าอ๋อเออโอเคก็ขับมาเลย
พี่เห็นปะเห็นพวกผมปะ
เอ้ยฮัลโหลมามามาหน้าใบขับขี่หน่อยดิพี่มีปัญหา ที่ทำที่ทำใบขับขี่มาให้หน่อยดิมีปัญหาว่ะ
พี่กิงงั้นพี่กิงถอยมาพี่
มาหมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลย
เป้าเหรอพี่
เออมาหมดเลยพวกเราอ่ะ
โอเค
ไอโฮมมาด้วยไอซีไอเซนมาด้วยฮัลโหล
อยู่ไหนนะ
มีเรื่องหน่อยอยู่หน้า อยู่หน้าสอบ
เราอยู่หลังโรงพยาบาล
ป้ามานี่เร็ว
มันวัดในตอนนั้น
โรงพยาบาลวัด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 
เดี๋ยวได้ไปตีต่อครับฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่อยู่
ครับว่าไงครับ
ผมคุยกับคุณทีมครับผมจะถามเขาว่าเสร็จยังครับผมจะได้ไปทำธุระต่อ
เนี่ยเราให้อ่าคุณใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือมันเริ่มจากเขาว่ามาขอผมยืมรถแล้วผมไม่พูดผมว่าเงียบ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 แล้วผมก็ลงให้ขับรถผมก็แต่ผมไม่ได้พูดเลยนะผมลงให้ขับรถไปเลยแล้วก็ทีเนี้ยผมบอกว่าผมไม่ใช้รถละผมพูดว่าผมไม่ใช้รถผมปรับวงตะโกนด้วยแล้วเขาก็ไม่จอดผมก็ไล่บัง
ไม่เดี๋ยวผมถามเองนะแล้วผมพูดไหมว่า
ผมยัง
ผมขอใช้ด้วย
ยังพูดไม่จบเลยแล้วคุณก็แล้วผมก็บัมไปเรื่อยๆแล้วผมก็มาเจอคุณอยู่เนี้ยแต่ตอนเจอคุณอะคือมันเกิดแล้วใช่ผมก็เลยแทงคุณ
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม
ก็คุณมาด้วยกันไง
แล้วคุณไม่เห็นผมนอนตายเหรอ
ก็เห็นว่ามาด้วยกัน
แล้วคุณไม่เห็นผมนอนตายเหรอรู้จักคำว่า cooldown ไหมครับ cooldown รู้จักไหมครับ
ต่อให้มันตรงคำถามดีครับ
ฮัลโหลครับรู้จักไหม
อ่าด้วยกันอะไรครับ
คำว่า cooldown
ตรงคำถามดีครับ
เดี๋ยวพูดแย่งแย่งกันพูดอยู่เลยอะลองนัดกัน
คุยกันดีอย่าคุยกันดีๆอย่าขึ้นเสียงเลย
ฮัลโหลครับ
ผมไม่ได้ขึ้นเสียงนะครับ
ลองลองแย่ลองแบบเจรจาดูครับว่าใครจะพูด
อ่าฟังฟังฟังผมผมผมหัวน้ำตาลอยู่ผมหัวน้ำตาลแดง
ยังแย่งกันพูดอยู่เลยอะ
ผมนอนตายเพิ่งเกิดเลยรู้จักคำว่า cooldown ไหมครับ
รู้จักครับแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่า cooldown ส่วนตัวไง
แล้วคุณมาแทงผมได้ไหม
ก็บอกว่ามาด้วยกัน
ควรให้เกียรตินะครับผมเพิ่งนอนตายมา
ก็บอกว่าคุณถ้าคุณถ้าผมพูดไปแล้วคุณไม่พอใจคุณก็ไปแจ้งใบนะครับส่วนผมผมก็ไม่พอใจของคุณที่คุณด่าผม
ผมไม่อยากเล่นใบหรอกครับ
มันเล่น
มันมันไร้สาระเรื่องเรื่องแค่นี้ครับ
คือตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่อยากเล่นใบแต่ตอนนี้ผมไม่อยากเล่นกับคุณอ่ะจริง
อ๋อผมก็ไม่ได้เล่นอะไรกับคุณนี่
เออ
ฮัลโหล
แต่ยังแย่งกันพูดอยู่เลยพูดคนเดียวเนี่ยผมยังพูดคนเดียวเลยเข้าใจปะ มาด่ากูสารพัดสารพีเลยเพื่อน
ด่าอะไรมึง
ผมไม่ได้ด่าผมนอนตายอยู่นะผมนอนตายอยู่นะ
ไม่ได้หมายถึงคุณไง
เอาคนไหนที่ด่า
ผมเองครับทำไม
แล้ว
มึงดูดิ
ทำไม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มึงมึงดูเอาดิ
แล้ว
แล้วมาพูดเรื่องข้างนอกกูด้วยไอ้เหี้ย
อะไรวะทีม
ไม่มันมัน
พี่ทีมเล่าใหม่พี่
กันนะพี่แล้วมันก็ด่าผมแล้วมันก็พูดเรื่องนอกผมอ่ะ
พูดเรื่องนอกคือ
มันบอกว่าผมดังผมดังดังแล้วทำตัวเลื้อนเหี้ยไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
อ้าวแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะครับคุณ
อืม
มัน
ทั้งที่มันมามาแบบมาขโมยรถแล้วผมขอรถดีๆคือผมใช้คำว่าขโมยก็ต่อเมื่อผมขอคืนแล้วคุณไม่ให้อ่ะเข้าใจปะแล้วคุณมาพูดว่าผมดังผมดังอะไรอ่ะมันคือข้างนอกหรือเปล่าครับ
คือมันเป็นสิ่งที่มีคนพูดหรือเปล่าครับคุณ
เพราะว่าคุณใช้คำว่าผมดังผมมีชื่อเสียงอะมันคือข้างนอกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ต้องพูดอย่างนี้คุณรู้ได้ไงอ่ะ
อืมก็มันบอกว่ามันรู้จากผมมันดูผม
เฮ้ยไม่ได้มันก็มันพูดไม่ได้หรือเปล่า
มันเป็นเรื่อง โอ ซี หรือเปล่าครับ
คุณไม่พูดละ
มันเป็นเรื่อง โอ ซี หรือเปล่ามันมันไม่สมควรพูดนะครับมัน
เกิดจากการที่ผมให้ยืมรถและผมขอรถคืนไม่ให้แต่ทีนี้ก็ผมมาเจอมันวันนี้ผมก็เลยฆ่ามันเพราะผมคิดว่ามันคือเรื่องส่วนตัวมันไม่เกี่ยวกับ
ผมหรือเปล่าอันนั้นไม่เกี่ยวผมหรือเปล่า
ก็ฟังผมดีผมพูดอยู่
ครับผม
ผมบอกว่า
ก็อันนี้คุณฆ่าคุณฆ่าผมไงเอาเอาคุณฟังผมก่อนอันนี้คุณฆ่าผม
ใช่เพราะว่าคุณมาด้วยกันไง
อ่าครับผมแต่คุณยังไม่ได้พูดอะไรกับผมเลยนะคุณเดินมาฆ่าเลย
ก็ใช่ไงครับก็คุณมาด้วยกัน
เอออยู่ไปก่อนมุดไปก่อน
เข้าใจเปล่าแล้วมาดงมาดังอะไรอ่ะผม
อันนี้ผมไม่ได้พูด
หรือเปล่าคุณไม่ได้พูดคุณก็เงียบไปก่อนเข้าใจไหม
ให้ทีมคุย
ไม่พูดคำว่าดังมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันข้างนอกหรือเปล่าครับและอีกอย่างผมผมก็เริ่มจากพูดดีๆกับคุณก่อนนะแล้วคุณก็ด่าผมสารพัดสารพีด่าผมไอ้เหี้ยโอ้โหเอาแบบเอาแบบฟอร์มแรปผมพูดไม่ทันอ่ะผมพูดไม่ทันอยู่แล้วเข้าใจเปล่าเพราะเวลาผมพูดผมพูดรู้เรื่องเข้าใจไหม
อ๋อหนู
มาพูดผมดังผมดึงอะมันข้างนอกหรือเปล่าครับถ้าผมจะเล่นเกรียนๆผมจะปั่นเกรียนๆนะผมไม่เติมหรอกพันสองพันสามพันอ่ะ
เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เนี่ยทำไงทีเนี้ยทีนี้เงียบละดูหนักกูคนทำไงเนี่ย
ถ้าต่างฝ่ายต่างขอโทษก็จบ
มันแต่มันไม่ควรพูดถึงพื้นที่ส่วนตัวครับมันมัน โอ ซี แล้วอะ
เป็น เอ็ม จี เลย
ไม่แล้วใครเป็นโดนพูดอ่ะ
นี่ไงถอดเสื้ออยู่เนี่ย
ตอนแรก
อยู่โรงเรียนเราด้วยเหรอ
อยู่โรงเรียนเราเนี่ย
ใช้มาหน้าที่สอบใบขับขี่เพื่อน
หน้าที่สอบใบขับขี่
พี่ว่าสิ่งที่พี่พูดมันถูกหรือเปล่า
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลวัด
ออกวอก่อนนะคุณว่าผมในประเทศผมไม่ว่าเลยพี่แต่ว่าคุณมาพูดว่าดังแล้วทำตัวใหญ่ทำตัวกลาง ไม่โอเคหรอกนะจากใครก็แล้วแต่อะแล้วก็ถึงผมทำผิดก็จริงอ่ะมันไม่เกี่ยวกับผมดังหรอก ถ้าผมทำผิดอ่ะ ถ้าผมทำผิดกฎจริงๆอ่ะผมก็โดนใบเหมือนคนธรรมดาทุกคน เข้าใจไหม
ฮัลโหลคุณอยู่ปะเนี่ย
พี่ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่พูดเล่า พี่เรียกนายกไปนายกไม่อยู่เนี่ย
เขา น่ะเขาไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ลองทักทีซีนายกไปเลย
พูดได้นะนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมดลม
อ๋อฮัลโหลผมยังไม่จบเลยกับผมนี่ อันนี้คุณคุณมาฆ่าผมคุณไม่มาเดินมาคุยกับผมอ่ะ
เดินมาคุยกับคุณทำไมอ่ะ คุณก็มาด้วยกันไง
อ๋อแล้วผมไม่ไม่ได้เกี่ยวผมแค่นั่งรถมาไอ้ไอ้นี่คือฆ่าได้เลยเหรอแค่แค่มาด้วยกันคือนั่งฆ่าได้
ผมผม
เอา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 ผมผมอยู่ในเหตุการณ์ฟังผมนะ คือคนที่เขาก็น่าจะไม่พอใจที่ว่าเออคืออยู่ดีเขาโดนฆ่าแบบ
อ่าใช่ผมเพิ่งเกิดแบบเกิดมาหนึ่งวิแล้วผมโดนฆ่าเป็นคนคุณก็โมโห
ผม ผมอยากผมอยากให้ขอโทษกันอ่ะเพราะมันน่าจะเข้าใจผิดกัน
อันนี้ผมก็ไม่ได้ด่าเลยนะผมก็นอน
ขอโทษกันก็น่าจะจบแล้วมั้งครับ ไม่ต้อง
ครับ
ใจร้อนใส่กันเลย
อยู่ในเหตุการณ์นะ
ทิม
พี่ขอโทษไปเลย
แค่ทิมก็ขอโทษคนนี้ไป
แล้วก็คนนู้นคนนู้นก็ขอโทษเขาเรื่องที่ด่าเรื่องพูดเรื่องอะไรไป
ไม่ข้างนอกเรื่องข้างนอกไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ
อันอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม และส่วนคุณอ่ะ คือจะผมต้องอธิบายว่าการผมถึงฆ่าคุณ เพราะความคิดผมอ่ะ คือ
ว่าคนนี้เขาอาจจะนั่งมาแบบงงๆแล้วโดนฆ่าไง
ใช่ครับ
อ่าเข้าใจ
นะ
เข้าใจมุมนั้นก็ต้องฟังมุมผมด้วย
ฟังผมนะว่าเรื่องของคุณกับเรื่องของผมอ่ะ
ไม่ใช่
ที่คุณเกิดมาผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรไง แต่พอคุณเกิดมาปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัว คุณกับผมมันคนละเรื่องกันนี่เรื่องโรงเรียนก็คือเรื่องโรงเรียน
ใครอ่ะ
เรื่องผมก็คือเรื่องผมผมไม่ผมไม่มีอะไรแล้ว
ต้องไม่คือต้องต้องพูดอย่างนี้ว่า ถ้าในมุมคุณคุณอาจจะขึ้นรถมาแบบว่า ไม่รู้อีโนอีเน่แต่ในมุมมองน้องผมก็อาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่ดีคุณมาขึ้นรถถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
อ่า แล้วถ้าน้องผมฆ่าคุณมันก็ไม่แปลกหรือเปล่า
เอ่อ
นี่ก็น่าจะเข้าใจผิดกันแหละครับเล็กๆน้อยๆก็ขอโทษกันได้อยู่มั้งผมว่า
ใช่อันนี้
ผมฟังหน่อยครับ
อืม
ไอ้นายกหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่นายก
ใช่ครับ
นายกครับ มันเออแต่ว่าผมไม่มีเลยนะ
เล่าเหตุการณ์ให้ผมหน่อย
แจ้งเจ้งอะไรนะเออมันเกิดจากผมยืนรอเพื่อน ผมนั่งรอรถนั่งรออยู่ในรถ นั่งอยู่ในรถรอเพื่อนนะครับ แล้วก็มีเนี่ยสองคนเนี้ยครับเขามาขอยืมรถผมเขาพูดอยู่สามรอบผมไม่ตอบเขาพูดรอบที่สี่ผมก็ลงรถแล้วก็ให้เขาขึ้นไปทีเนี้ยเขาก็ขับของเขาผมก็ขับผมเออเขาก็ขับของผม ผมขับของเขาผมมาขับตามเพราะผมจะบอกว่าผมต้องใช้รถแล้ว มันใช้คำว่าขโมยก็ต่อเมื่อที่เขาไม่ให้ผมคืนนั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็เลยไล่บัมเขาละพอไล่บัมเขาเสร็จปุ๊บผมมาเจอเขาตรงเนี้ยครับเขาตายคนเนี้ยครับคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาเกิดพอเขาเกิดมาเสร็จปุ๊บ ก็ผมก็ไปแทงเขาครับ ใช่เขาเพิ่งเกิดนะ ใช่ แต่ว่าเขาไม่ได้ตายจากผมนะเพราะผมไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรแล้วก็ทีเนี้ยพอผมลงมาคุยผมพูดดีๆผมพูดดีๆกับคนนู้นนะครับนะคนถอดเสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนไหนเอ่ย
พี่ซอนพี่ซอนใส่เสื้อหน่อยพี่เขาจะงง
นี่นี่นี่คนนี้ครับ
อ่าโอเคอ่าคนไหนเดี๋ยวหนึ่งคน
นี่นี่
พี่ซอนใส่เสื้อหน่อย
แล้วก็
เนี่ยครับคนนั้นนะ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเขาก็แรปใส่ผมเลยครับแล้วก็พูดเรื่องนอกผมด้วย
อ่ะแรปมีแรปด้วยเหรอครับ
พูดไม่ไม่ไม่ได้แรปอย่างนั้นครับคือพูดรัวๆเลยครับ
นั่นแหละนั่นแหละแบบด่ารัวๆเหรอหรือ
ใช่ครับใช่ครับ
คนไหนคนนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วก็พูดเรื่องนอกผมพูดประมาณว่า
โอ ซี เหรอครับ
ใช่ครับพูดบอกว่าผมดังทำตัวกลาง
อืมอันนี้ผมจะบอกก่อนนะเขาคือนอก โอ ซี เรารู้ว่าเขาเป็นใครถูกปะแต่ใน โอ ซี เราต้องไม่รู้ดิครับว่าเขาเป็นใครถูกปะล่ะเราไม่เคยคุยกับเขาที่นี่มีกฎ เอ็ม จี นะครับแล้วก็เรื่องการพูดนะครับเอ่อพูดไวพูดไวด่าไวผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ถ้าแบบว่ามันเป็นการแบบด่าแบบที่เหมือนการแรปหรือว่าว่าอะไรเงี้ยที่นี่ที่นี่ทำไม่ได้นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนคนนี้เหรอครับ
เออ
คนหน้าผมเนี่ย
ด่าสองคนเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรคนนี้พอ
แต่แต่น้องผมไม่ต้องการแจ้งใบอะไรนะครับแค่แค่อยากให้นายก
ไม่โอเคในสิ่งที่เขาพูดเรื่องข้างนอกครับ
บอกเตือนเขาก็พอครับพวกผมไม่ได้ต้องการแจ้งใบ
นายกครับผมต้องพูดก่อนว่าอ่าถ้าผมฆ่าเขาเนี่ยแล้วมันผิดอ่ะก็ผมก็โดนใบเหมือนคนปกติครับแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่มันคนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับซึ่งผมก็ไม่โอเคตรงที่เขามาพูดเหมือนแบบที่เขาพูดอย่างที่เขาพูดเลยครับ
ไม่มีครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนต่อให้เป็นสตรีมเมอร์เนี่ยจะมีกี่ล้าน sub เนี่ยทำผิดยังไงก็โดนนะครับอันนี้ไม่มีใครอันมันมันก็กฎก็คือกฎอะครับ
พวกผมมาเข้ามาเล่นนะครับพวกผมก็เคารพกฎเมืองนี้นะครับไม่ได้ว่าจะต้องมาขอวิสิตอะไรจาก
ใช่ผมผม
จากนายกเลยนะครับผมมาขอทุกอย่างแบบเหมือนกันเพราะนั้นน้องผมครับ
เพราะฉะนั้น
น้องผมเขาไม่ต้องการให้นายกให้ใบครับแค่แบบเออเตือนเตือนเขาก็ได้ครับน้องผมไม่ติดใจแล้วหรอครับ
ใช่ผมเข้าใจเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าการที่เขาเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยข้างนอกเขาเป็นสตรีมเมอร์แต่ข้างในเขาก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนะปกติครับเขาไม่ใช่เขาก็ไม่แบบไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าพวกเราอ่ะ
ผมยังต้องเติม
แต่ขออย่างเดียวครับอืมขออย่างเดียวครับเวลาเนี่ยเขาอ่ะคือเล่นดีๆครับอย่า โอ ซี อย่าแบบอย่าหลุด โอ ซี หรืออะไรอ่ะมันมันจะทำให้เขา fail
ไป
ปีเตอร์อันนี้เพื่อนเราใช่ไหมปีเตอร์
ครับผมครับผม
ฝากบอกเพื่อนเราด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
บีจี
ว่าให้เขาเล่นดีๆหน่อย
อธิบายหน่อยครับนายกว่าถ้ามีเรื่องส่วนตัวมันมี cooldown ไหมครับเกี่ยวกับ cooldown โรงเรียนไหมครับ
คูมัน cooldown สิบนาทีไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
เป็น cooldown ส่วนตัวของเราสองคน
ถือว่าผมไม่ผิดนะครับ
ใช่มันเป็น cooldown สิบนาทีครับของแต่ละคน
โอเคไหมครับ
ไม่ไม่ผมเข้าใจครับแต่มันเออมันมันมันน่าจะเป็นเรื่องไม่เข้าใจกันมากกว่า
ไม่ก็ที่ผมเข้าใจคือมันถูก
เพราะว่าเพราะว่าคนที่เขาก็อาจจะนั่งอาจจะนั่งมาแบบไม่รู้อะไรไง
ตม
แล้วคุณมาฆ่าเขาเขาอารมณ์ในเกมนะครับ
ก็เข้าใจครับคือตอนนี้ก็เคลียร์กันแล้วคือถือว่าจบ
อ่าใช่ครับอ่าโอเคครับ
ฝากนายกลองแจ้งเขาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
เออผมผมแจ้งเขาแล้วเดี๋ยวก็น่าจะเพื่อนเพื่อนเขาแหละต้องไปแจ้งกันต่อ
ดังนั้นปะพวกเราพวกเราปะ
ที่เจออย่างนี้ผมเบื่อ หมดอารมณ์เล่นจริง ๆ ผมบอกเลย
เกงงมโฮมหน่อยครับ
อ้าวกูไปไงเนี่ยอ๋อรู้ละ
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
มันเอารถกูไปไหนไม่รู้ไปต้องไปพาวอ่ะ
เออไปเลยแล้วเอาไงต่อ
น่าเบื่อใช่ไหม
ต้องกลับโรงเรียน
เกี่ยวไปกับพี่เกี่ยวไปกับพี่เกี่ยวมาใครอ่ะเอ้ย
มา
มาคันนี้
เกี่ยวมา
กลับโรงเรียนกลับโรงเรียน
เกี่ยว มากูไปก่อนเลย
เล่นแบร์กลับโรงเรียน
พาพาไปพาไปพาวหน่อย
ขึ้นมา ใครไม่มีรถอุ้มอุ้มรถอุ้มเพื่อนขึ้นรถมา
ไอ้ชายพาไปพาวหน่อย
ตรงไหนอ่ะ
แม่งด่ากูแบบโคตรพ่อโคตรแม่น่ะ
ใช่เหรอ toxic เลยเหรอ
คนนี่ไปขวานี่ไปพาวนี่พาวโรงพยาบาลเนี่ยนี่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 ข้างหลังนี่ด่าแบบด่าเยอะมากไอ้เหี้ยด่าแบบ
toxic ไหม
ด่าแล้วเขาก็รู้ว่าพี่เป็นในนั้นนะนะแล้ว
อืม
toxic ไหม
เหมือนด่า
toxic ยิ่งกว่า toxic อีกไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่า toxic อีกเหรอ
อืม
ด่ายังไงวะยันยันบุพการีเลยเหรอ
ไม่ถึงอะแบบเยอะอะไอ้เหี้ยเอาเลยกู
มันเสียงเด็กไหมมันเสียงเด็กไหม
เตามากนะเดี๋ยวรอไป
เสียง boxing อ่ะ
โอ้เสียง boxing ด้วยไอ้เหี้ยไป